เจอเฟก zbing นะฮะ
The Face
ไป เล่นกัน วิลเลียมเล่นด้วยกันป่ะวิลเลียม
คือพูดไม่ชัดจริงกับเล่นไม่ชัด
อยู่ไหนอ่ะ
รู้สึกว่าเหมือนโดม The Face ไม่ก็ฟิลิป เออ ใช่ฟิลิปอยู่ข้างหลังสุดเลยถ้าใครรู้ว่าเป็นใครอ่ะ หยุดเล่นเป็นเพื่อนเล่นเลย
ไปเร็วไปเร็ว
หรอต้องแก้ไม่รู้ก่อนเหรอ นั่นน่ะดิ เขาไม่เอาอันที่มันยากกว่านี้มาให้พวกหนูเล่นนะ หนูว่าหนูร้องดีกว่าตอนที่หนูคิดว่าตัวเองแย่แล้วอะ
เราหาอยู่ไปหนึ่งเซเว่นแซดแล้วไงต่อ
คิดแบบนี้คิดเลย
สแวอิงแล้วก็ไงอ่ะ พิมพ์ว่าอะไร
แสดงนักแสดงดีกว่า เพราะว่าถ้าสิ่งนั้นอะหนูเป็นนักร้องได้เลย
ต้องพิมพ์ว่าอะไรอ่ะ
ไม่ออก
อ๋อเนี่ย อีกรอบหนึ่งได้มากกว่าหนึ่งรอบ
เจ็บเจ็บเจ็บนะแล้วคราวนี้เท่าไหร่10ใช่เพราะมีซิงเกิลมันเหมือน checklist ละ
สองรอบ ไปเร็ว คนที่ชื่อ zbing อ่ะ zbing อ่ะ ตัวปลอม เราจำตัวจริง ๆ ได้
พี่การเราแบบมั่นใจมั่นใจโชว์
เข้าไปดิเออมาเล่นกับมันดิ <laughs> เฮ้ยออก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 
อยากรู้เขาหล่อไหมอะ
ไปหนึ่งสองสามเราต้องเล่นให้ถึงผ่าน100และเราต้องมีไม้กางเขน
เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันตั้งแต่สมัยเรียน
บวกแค่อันตาประทับอันเดียว แล้วก็ได้600ตาประทับและอีก ได้มีอยู่599เนี่ยตาประทับก็คือเงินที่เอาไว้ซื้อของสี่อย่างตอนอยู่ในลิฟต์อะเราเรียกตาประทับส่วนเหรียญอะเราเรียกว่าเหรียญในเกมอะที่เราใช้ซื้อไม้กางเขน
เรื่องอะไร
เออเออเออแล้วว่าเราควรซื้อวิตามินอะเพราะว่าจะมีฉากตอนจบอะแต่เราไม่รู้จะได้ใช้เปล่า ไม่ซื้อแล้วกัน เดี๋ยวไปหนึ่งไปหนึ่ง
เราเคยแค่เคยมีแบบว่าเจอกันบ้างครับ
เขาไปทำอะไรที่อเมริกา อยู่เรียนที่นู่นเหรอหรือว่าพ่อเป็นคนที่นั่น
ถ้าเรียนที่อเมริกาก็อาจจะเป็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนแฟนคุณ
เป็นเพื่อนกับแฟนคุณไม่ใช่เป็นเพื่อนกับแฟนคุณ
นอกจากพูดไม่ชัดแล้วกล้าต่อปากต่อคำแล้วดูงงอะโดม
ปกติคุยกับโดมด้วยภาษาอะไรภาษาอังกฤษไหม
พูดแค่นี้เฮ้ยพอดียูสวัสดีนะ
ไปเลยหรอไม่คุยนาน
ในวงการบันเทิงใครพูดไม่ชัดอีก
เป้อารักษ์
ได้ พ่อเล่นอย่างนี้เลยเหรอได้
ทำไมเมื่อกี้เห็นใครไม่รู้อ่ะ
เปิดไปเลย จะได้เป็นทำได้รายการจะได้ดำเนินต่อไปได้ ลุกไง
ลุกอะเป็นญี่ปุ่นอเมริกันก็จริงพูดไม่ค่อยชัดแต่พูดจารู้เรื่อง
อันนี้อันนี้อันนี้เอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ อ้าวอันนี้ดีกว่า อย่าลืมเก็บเหรียญนะ
มีแฟนเป็นนักร้องอยู่หรือเปล่าคะ
อยากมีแฟนเป็นThe Face สักสองคนนะครับ
Wait, I know you. You're a cop.
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
Arrested? What's your name? Let you up for the warning, right?
เก็บเหรียญนะเก็บเหรียญเพราะเราเน้นเก็บเหรียญตอนนี้ แต่เราอยากซื้อ โอ้
คุณคิดว่าสองคนนี้ใครสวยกว่ากัน
สวยกันคนละอย่างครับ
ถ้าต้องเลือก
ไม่เลือกดีกว่า
แกคนนี้แม่งปล่อยหมุนไปเดียวกับเราเลย
หยุดคิดแบบนี้หยุดคิด
พันเดียว
คนนี้ก็คือมวย
แต่คนละไซส์นะ
โป๊เลย
นี่ใหญ่กว่าเบอร์หนึ่ง
ไฟเท
เนี่ย
เนี่ยอ้าวอ้าวอ้าว
พี่ นอกจากการเล่นละครแล้วเรื่องที่หนูชอบที่สุดคือเรื่องชาวบ้านอยู่
นึกถึงใครตอนนี้คนเดียวเลย
ห้องเก็บเหรียญ
ไหนก่อนโง่หรือฉลาด
และห้องแห่งการเจอที่มอร์ตี้
คือถ้าโง่ก็หนูว่าพี่พีบิวกินอะไรอย่างเงี้ย
พีพีบิวกิ้น
ใช่ เอาฉลาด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 เสียงคุ้นเหมือนแบบเคยเจอตามรายการที่แบบประกวดเหมือนโดม The Face อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เอ๊ะใครอะ ยูมิยาเป็นหมอดูหรือเปล่า
หมอก็มี
เป็นคนแบบนี้
ผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นแบบสามีแห่งชาติ ว้าว
เขาเป็นผู้นำฮะ
ไป
หล่อมาก
เขาเป็นคนรักครอบครัวค่ะ คือเขามีเมียแล้วเหรอคะ
เรารักพ่อรักแม่ครับ
รักพ่อรักแม่ครับ
รักพ่อรักแม่
ช่วงนี้ขอทุ่มเทเวลาให้กับงาน รีบๆตอบเถอะงงตัวเองไปหมดแล้วตอนนี้
ตอนนี้คุณมีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
เอางี้ร้อยร้อยร้อยเลยโดมค่ะ
ทำไมเป็นฟ้าฟ้า มาละมาละมาละ
คนละไซส์ไม่เหรอ
เออ
โคตรดูเป็นมันเลยดูแปลกอ่ะ
โอเค มาดูว่าจะ win หรือจะ fail ครับถ้าพร้อมแล้วเพลงมา
ตื้อดื้อ อยากพวกนายเจอกับ กิจตัวใหม่ บอกไว้แกบอกเลยว่ากิจตัวใหม่ดีมาก ตรงไป ตรง
ฉันต้องให้เจ้าคนที่คนบกบนหน้าม้าเจ้า คงแบก
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เฮ้ยไม่มีอ่ะอู้ไม่ได้ซื้อ lockpick มา
เสียงชัด
เฮ้ย ครั้งแรกเลยเนี่ย ว่า ยังมี260แล้ว หวังว่าจะเจอแบบเจอดีๆนะไม่ใช่เจอแบบเจอตกพื้นเจอวางอยู่บนโต๊ะอะ โอเคเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไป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  no looting ไปนึงเรากลัว อ๋อสีก เฮ้ยห้องลับห้องลับ ไปมันนี่
อ๋อรู้ละเสรีไทยมันคือ มันเกี่ยวกับนายกซึ่ง นายกประเทศไทยคือประเทศตู่
ถ้าเหมาะลิ้นจะปวดหัวอึดอัดไหมครับต้องทำเสียงแบบเป็นคน
ไปไปไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อึดอัดคิดว่าเอ๊ะทำอะไรอยู่วะเนี่ย
วิลเลียมอยู่ไหนอะ
จะเลิกกลางทางแล้วก็เอ๊ะไม่ได้มันต้องคิดไว้นิดนึงใช่
เขาให้คะแนนพี่7คะแนนเนี่ยพี่รู้สึกไงบ้างฮะ
ยืนไปสักพักหนึ่งมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
รันตื้อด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 ื้อ
ตอนนี้แค่ครึ่งล่างคิดว่าไง
ไอดอลมาเลย
ไอดอลแน่ๆโอ้โห
เฮ้ยมีคนนำเราอยู่
ร้องเพลงกับน้องทั้งคู่รู้สึกไงบ้างครับพี่
สนุกดีครับสนุกดีครับ
วิ่งหนีมันอะ แล้วก็เข้าประตู
มาดูโชว์
มาปล่อย
ไปแล้ว
บ้าๆบอๆ
โอ้ย
เครียดเหนื่อยอะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ในตัวเรา
รู้สึกเป็นเกียรติมากหนูไม่คิดว่าพี่ตู่จะมาให้พวกหนูด้วยซ้ำ
มาครับมาครับต้องมาเขาเคยมาหาผมรอบนึง
ไป
ตอนที่ผมแบบมีลูกคนเล็กคนแรกคนใหม่เฮ้ยอยากมาเล่นกับลูก
เรา315
แล้วก็ไม่เคยร่วมงานอะไรใด
ให้พูดถึงพี่ตู่หน่อย
ได้
แค่อยากขอโทษ
เดี๋ยวเรารอตรงนี้เพราะเราไม่มีไฟแช็กแล้ว
ไม่ทำอะไรผิดพลาดไปทางวาจา
โอเคไปทางนู้นทางนี้ทางนี้
เอาความมั่นใจ
ไป let's go ไม่รอแล้วไม่รอแล้วไม่รอแล้ว นี่มันมียูซูปิดกับกัปตันแจ็คนี่หว่า
ผมก็ฟังฝั่งนี้ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
สำเนียงพี่คือเลิศมากเลยอ่ะคือแบบจนทำให้คิดว่าเป็นแบบขยี้
เฮ้ย 40 40 40 40 40
ชื่อเลยนอกจาก
อ้าววิลเลียมมาเลยวิลเลียมช้าวิลเลียมไปเลยทดลอง40
ครับแล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นสีสัน
วิลเลียมต้องทดลองประตูที่40ไปเลย
มีคอนเทนต์อะไรสนุกสนุก
วิลเลียมมาเร็ว
ตามโซเชียลมีเดียของเขาแล้วก็น้องกวางเช่นกันก็ติดตามต่อ
วิลเลียมอยู่ไหนอะ
ขอบคุณมากค่ะ เป็นเกียรติจริงๆค่ะ
เอาฝากผลงานขายของขายของตอนนี้คาริสาครับ
วิลเลียมข้างหลัง มาวิลเลียมวิลเลียมต่อไป40ต่อไป40วิลเลียมไปเลย40
นะคะกับพี่
40 40
ก็จะมีชะนี
40 40 40 40 40
มีหนังค่ะ
วิลเลียม40 40
ปีนี้ค่ะเดือนเมษา
วิลเลียมไปเลยวิลเลียมมาช้า
กำลังถ่ายหนังค่ะ
วิลเลียมมาช้า
ทำเล็บสวย
โอ้
นะคะ
ครับผมตอนนี้ก็มีภาพยนตร์นะครับที่น่าจะ on เร็วๆนี้แต่ on ทางเคเบิลนะครับแล้วก็จะมีละครแล้วก็ทั้งสองเรื่องนี้ผมร้องเพลงประกอบทั้งสองเรื่อง
โอ้ โอ้ โอ้
กันในปีนี้อย่างแน่นอนภารกิจแรกครับทายผิดถือว่า fail
มา ไปเลย
น้ำหอมสีเนียนน้ำหอมคือทุกห้องของ
ตอนแรกเราเรียนเหรอ ตอน เราเรียนป่ะ
ไปรู้ไม่รู้เรื่องอะไรแล้ว มองไม่เห็นไฟแช็กก็ไม่ติด โอ้ย
สุดอบอุ่นคุณตู่ภพธรคิวต่อไปถึงรุ่นใหญ่คุณอ่ำอมรินทร์จะทายหลังกำแพงหมายเลข2ได้ถูกหรือไม่ช่วงหน้าห้ามพลาด
46 46 46จำได้46 46 46 46 46เพต้า46
มันตื่นเต้น
และยิ่งกดดันกับตัวเองด้วย
วิลเลียม46เร็ว46
จะให้20,000
เอ้ยแม่บอกแล้ว46เฮ้ย47 47ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่46 47 47เพต้า
อยากจะมีอะไรแบบนั้น
47 47
ผมหมดเงินไปกับการซื้อของ
เราไม่ใช่คนดี เฮ้ย เราจะได้เจอฟิกเกอร์แล้ว ฟิกเกอร์แสนใจดีจะได้แบบ EP นั้น
แผ่นป้ายขึ้นมาครับมานี่คือคำใบ้หมายเลข1 2 3นะครับผมเรียงให้เลยนะครับพี่อ่ำหมายเลข1เปิดครับ ฮะ
โดนัทยัง
เป็นรูปโดนัท
แล้วก็ยูจะมีใจ โดนัทยังไม่รู้เลยเมื่อไหร่ยูจะมีใจ
ถ้าพี่ก๊อตไม่มาก็น้องๆอ่ะ แล้วก็โดนัท
มาแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไป
อะไร
เก็บของก่อนเก็บของก่อน
อันนี้คำใบ้แรกครับคำใบ้ต่อมา
เราจะเจอนารูโตะเฮ้ยเราเจอของดี เจอของดี
เจชนาทิพย์
ไป let's go นารูโตะนารูโตะนารูโตะมาแล้ว ดูนะ นารูโตะ วิ่งทำไมตอนเราอยู่มันไม่เห็นวิ่งอย่างนี้มากเลย เห็นแต่มันเดินทำไมต่อ cutscene มันวิ่ง
12 12พี่ผมนับอยู่ใคร
เมื่อกี้โดนัทนี่12
ใช่
โอ้เจอเร็วจังเลยอะ
อันนี้เบอร์18
เฮ้ยเราเจอแล้วอีกหนึ่ง
18 18มีความหมายอยู่
18ยังไงครับ
18วันเกิดแอลลี่ครับ
อันนี้ใส่เบอร์18คำใบ้สุดท้ายครับเปิดครับ
เฮ้ยเจอแล้วหนึ่ง
เป็นรูปครับของ
เจอแล้วหนึ่งเจอแล้วสองเจอแล้วสามเจอแล้วสามตัวเหลืออีกสองตัว
พี่แจ๊ส
มืดมนมากเลยคำใบ้
เจจิ้น
เจจิ้นโดนัท
มันทำอะไรอ่ะ เออ จบกันเพต้าตายอีกแล้ว
เนอะมันไปด้วยกันไม่ได้เราได้ชื่อกันประมาณนี้ครับอยู่ที่การร้องเพลงในวันนี้แหละเพลงอะไรครับพ่อ
ก็ดี
ทิ้งรักลงแม่น้ำครับผม
จาก Why Not Seven ในเวอร์ชันของพี่อ่ำอมรินทร์และนักร้องหลังกำแพงครับปรบมือ
ไม่แน่ใจ ไปเลยไปเลย
ยากอ่ะคำใบ้ยากมาก
ไป เฮ้ยเหลือตัวเดียวแล้วเอ้ยเจอครบแล้วเจอครบแล้วเดี๋ยวขอเรียงก่อนขอเรียงก่อน ขอเรียงก่อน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 
หายถูกครับ
9 9 7
หน้ากำแพงก็ตื่นเต้นแล้ว
9 7 7
20,000ให้
9 7 7 8ช่วยจำหน่อย9 7 7 8 6
ภูมิใจครับตบมือครับพี่
9 7 7 8 6โอเครอมันไป มาเร็วมาเร็ว เราอยู่ตรงเนี้ยอยู่ไหนอะนายอยู่ไหนอะ อยู่ข้างบน อุ้ยมันมา ติ๊บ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  เฮ้ยนี่ไง ติ๊บติ๊บอีก นี่ถ้าเรา donate เยอะๆเราจะได้รางวัลด้วยเป็นไงเฮ้ยอดได้ เดี๋ยวไปเล่นขอคุยกับบ๊อบหน่อยเฮ้ยถ้าเราติ๊บเต็มแล้วเราคุยกับบ๊อบดูดิ โอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ้าวสิวทะเล53ต่อไปก็54เฮ้ยห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้54 54ไปไปไป55 5 5 5เทียนเทียน เทียนเถอะ เฮ้ยสวัสดี57ไม่หาเลยนะ Easter egg อะ53ไปเลย เอาไปแล้วเหรอ เฮ้ย เรามองไม่เห็นอะ เปิดไฟหน่อย อ๋อ เราไม่เห็นเนี่ย เราไม่เห็นทางเลย เราไม่รู้ห้องเป็นไง หมดแล้วเนี่ย โอ เค ไป เฮ้ย ไฟกระพริบ ลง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 
มั่นใจเลยตอบเลยเปลืองค่าไฟเบาๆ
เจอง่ายๆเถอะ เจอง่ายๆเถอะ
ขอทำงานหน่อยได้ไหมฮะ
พี่ไม่เห็นที่หนูทำเอาไว้เหรอคะพี่อ่ำมั่นใจว่ารู้แล้วว่าใครแต่จริงๆแล้วโดนหลอกอีกที
เออ อาจจะไม่ใช่ก็ได้
ใช่
พยางค์แรกเนี่ยที่ร้องมาเนี่ยคิดว่าใช่คนหนึ่งแต่พอร้องไปสักพักมันอาจจะเป็นอีกคนหนึ่งก็ได้ A หรือ B แต่ตอนเนี้ยน่าจะมาทาง B เพราะว่า ตัวเลือกไอ้เนี่ยครับมันมีไอ้คนลักษณะนี้ไอ้จำพวกนี้อยู่ในนี้ครับผม
พี่คิดว่าใครเหรอคะ
ตอบเลยนะ
อยากรีบไปใช้เงิน 20,000 นั่นแหละผมว่าเนี่ย
ใช่ผมภูมิใจอ่ะ ใครฮะชื่ออะไรบ้างฮะ
ใครใน ขอชื่อบ้างดิ
โต้งวราวุธครับ
โต้งวราวุธ
โอ้ยอะไรไม่มีคนชื่อนี้ด้วยซ้ำ
ไอ้คน
โอเค
เหมียวฟิลเฟย
มีทางออกทางออก
นี่ก็ปลอมเนี่ยพี่ตู่เนี่ยโอ้ย
หนู
ไปแล้วนะ
เขาว่าพ่อเนี่ย
เดี๋ยวไปเจอกัน เดี๋ยวเจออยู่แล้ว
ถ้างั้นจากนี้ไปก็คิดว่าไหว้หมาแล้วกันนะเจอกัน เดี๋ยวนะมีโต้งวราวุธกับเหมียวฟิลเฟยช่วยจำด้วยนะพี่ตู่
ใกล้เคียงผมว่านี่ใกล้ละใกล้บ้าละ
หลบ
แต่เดี๋ยวเซอร์ไพรส์ที่พี่อ่ำเป็นคนแบบนี้
เดี๋ยวจะได้เจอกันเร็ว
จริงเซอร์ไพรส์จริงนี่เพิ่งเคยเห็น
ๆมาเร็ว
ไม่รู้เรื่องเลยเหรอเนี่ย
ไม่เก็บแล้ว ไม่ต้องใช้เหรียญแล้ว
ป้ายที่ออกมาที่มีชวนชื่นเนี่ยครับเป็นคำใบ้ที่ดีครับพูดแค่นี้ก็พอ แต่จริงๆต้องยอมรับว่าเขาดัดเสียงเก่งอ่ะพูดเลยชื่อเขาก็คือพลอยลิตเติ้ลบอยฮะ แต่ว่าโอ้โหดัดเสียงเก่งมาก
เฮ้ย
จริงๆแล้วอ่ะเบนว่าพ่อรู้จักเป็นพระเอกรุ่น
What?
ก็ต้องเป็นโต้ง
ก็อยู่ในตู้ไม่ทันแล้วไม่ไหวอยู่ในตู้ไม่ได้ โดนเตะว่ะ
เมนูรับปีใหม่ที่แมคโดนัลล์ถึง7 มีนาคมนี้
โอ้ย
เขายอม
เคยร่วมงานกับโต้งวราวุธไหม เล่าสิจะได้ตลกเล่า
อยากเห็นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
งานกันมานาน
ถ้าต่อไปจะได้เป็นจะเป็นอะไรติดตามแล้วกันบ๊ายบาย